และเพื่อให้เกิดความชัดเจนในแนวทางปฏิบัตินะคะ สภาความมั่นคงแห่งชาติเตรียมนัดหมายผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมพูดคุยหารือกันการผ่อนปรนมาตรการต่างๆภายใน สองถึงสาม วันนี้ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีคำกล่าวย้ำนะคะว่าหากผลในทางปฏิบัตินั้นไม่เป็นที่น่าพอใจค่ะมาตรการต่างๆที่ผ่อนปรนไปนั้นอาจจะต้องยกเลิกแล้วก็กลับมายึดแนวปฏิบัติที่เข้มงวดอีกครั้งค่ะ ภายใน สองถึงสาม วันข้างหน้านี้นะคะสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.จะนัดหมายกระทรวงมหาดไทยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดและสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเข้าร่วมหารือเพื่อชี้แจงทำความเข้าใจถึงแนวทางปฏิบัติในการผ่อนคลายมาตรการควบคุมการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ก่อนจะออกเป็นประกาศเพื่อบังคับใช้กับทุกจังหวัดค่ะ พลเอกสมศักดิ์รุ่งสิตาเลขาธิการสมช.ชี้แจงนะคะว่าหลังการผ่อนคลายมาตรการแล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องประเมินสถานการณ์รายวันโดยในระยะที่หนึ่งกำหนดวัน โดยในระยะที่หนึ่งนะคะกำหนดวัดผลหลังการบังคับใช้มาตรการเป็นเวลา สิบสี่ วันค่ะหากพิจารณาแล้วเห็นว่าไม่เป็นที่น่าพอใจหรือยอดผู้ติดเชื้อกลับมาเพิ่มสูงขึ้นอาจจะยกเลิกการผ่อนคลายมาตรการแล้วก็กลับมาใช้มาตรการที่เข้มงวดแต่หากสถานการณ์ของโรคมีแนวโน้มที่ดีขึ้นก็จะดำเนินการในระยะต่อไป เลขาธิการสมช.กล่าวย้ำนะคะว่าการเดินทางทางอากาศภายในประเทศยังไม่มีการยกเลิกมาตรการโดยสมบูรณ์ค่ะแม้จะไม่ห้ามทั้งหมดแต่ก็ยังจำเป็นต้องจำกัดการเดินทางข้ามจังหวัดในกรณีที่ไม่มีเหตุจำเป็นและก็ย้ำว่าสายการบินนั้นจะต้องกำหนดมาตรการรองรับโดยเฉพาะด้านสุขอนามัยและการเว้นระยะห่าง เช่นเดียวกับมาตรการทำงานที่บ้านนะคะที่ยังคงเน้นย้ำให้ส่วนราชการรวมถึงภาคเอกชนยึดถือปฏิบัติแม้ยอดผู้ติดเชื้อยืนยันใหม่จะลดจำนวนลงอย่างต่อเนื่องก็ตามค่ะ เลขาธิการสมช.ก็ย้ำถึงการอำนวยความสะดวกกลุ่มคนไทยเดินทางกลับประเทศทั้งที่ผ่านช่องทางอากาศหรือทางบกแต่จะต้องสอดคล้องกับขีดความสามารถในการบริหารจัดการโดยเฉพาะการจัดสถานที่กักตัว และแม้จะไม่ปิดกั้นนะคะ และพร้อมอำนวยความสะดวกกรณีแรงงานข้ามชาติแต่เลขาธิการสมช.ก็ย้ำถึงการจำกัดจำนวนในระดับที่สามารถควบคุมได้หรือไม่เกินวันละ สี่ร้อย คนซึ่งทุกคนนั้นจะต้องเข้ารับการกักตัวและยินดีที่จะเพิ่มโควต้าเข้าประเทศหากมีสถานที่กักตัวเพิ่มมากขึ้นค่ะ